สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้ เพื่อนๆรู้จักวิธี กระตุ้นนะครับผมให้มะนาวออกดอกนะครับผม โดยปกติแล้วถ้าเขาปลูกในวงบ่อเขาจะงดน้ำนะครับเพื่อให้ ต้นมะนาวออกดอกแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งครับที่เราไม่ต้อง งดน้ำหรือว่าก็คือเราปลูกลงดินนะครับวิธีกระตุ้นให้มันออกดอกติดผลง่ายๆนะครับก็คือเราจะใช้พวกฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่ว่านี้จะเป็นฮอร์โมนรกหมูนะครับ เพื่อนๆลอง search หาใน Google ก็ได้นะครับวิธีทำฮอร์โมนรกหมูนะครับผมหรือว่าน้ำหมักรกหมูครับก็เวลาเราหมักตามระยะเวลาสูตรเขาก็จะได้น้ำหมัก ออกมาแบบนี้นะครับผมจะเป็นน้ำหมักเข้มข้นนะครับ ก็คือจะมีอัตราส่วน นะครับผมเขาจะบอกอีกทีนึงว่า ประมาณ1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำประมาณกี่ลิตรนะครับผมฉีดพ่น นะครับผมช่วงเช้านะครับประมาณ 6-7 โมงนะครับ 6-7 โมงเช้า แต่ไม่เกิน 10 โมงเช้านะครับเพราะระยะ เวลาช่วงนี้เป็นช่วงที่ปากใบเปิดนะครับเวลาเราฉีดพ่น และ ต้นไม้จะได้นำไปใช้งานนะครับจะได้ดูดซึม ได้ง่ายนะครับเป็นการให้อาหารทางใบนะครับ หลังจากที่เรา ฉีดพ่นไปได้สัก1สัปดาห์นะครับผม ก็จะออกดอกติดดอกแบบนี้นะครับผม ติดดอกนะครับผม ติดดอกแล้วก็ ติดผลตามมาครับผม ก็จะเป็นผล คือต้นนี้ผมปลูกลงดินนะครับผม นะครับก็จะเป็นลูก ตามกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการปลูกลงบ่อเพราะว่าการปลูกลงบ่อนั้น มันจะอยู่ได้ประมาณ 5-6 ปีนะครับ ถ้าเราใช้ปลอกซีเมนต์กว้างประมาณ80เซนนะครับผม สูง80เซนอะไรประมาณนี้นะครับจะอยู่ได้ประมาณ 5-6 ปี แต่ถ้าเราปลูกลงดินนะครับผมแล้วก็ดูแลดีๆหน่อยก็จะอยู่ได้ถึง20ปีนะครับ มะนาวพันธุ์นี้เป็นมะนาวแป้นพิจิตร 1นะครับ ที่ผมปลูกพันธุ์นี้เพราะว่ามันทนต่อโรค กว่าพันธุ์อื่นนะครับผม และปลูกง่ายดูแลไม่ยากครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนจะใช้ วิธีนี้นะครับลองไปทดสอบดูได้นะครับว่าจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันหรือเปล่า ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ